โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานประจำปี 2566 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ ตั้งอยู่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬ บริเวณกว้าง 3 ไร่ มีอาคารสำนักงานจำนวน 2 หลัง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดดำเนินการโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสมเอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลัก 4 ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย เกณฑ์ปลอดภัย ได้มีการจัดทำประชาสัมพันธ์แผนอัคคีภัย ประจำปี 2566 มีอุปกรณ์ถังดับเพลิง พร้อมใช้งานกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน มีป้ายบอกเวลาปิด เปิด เครื่องปรับอากาศ ลานจอดรถยนต์ มีป้ายระบุสถานที่จอดรถยนต์ทุกจุด เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี สำนักงานสหกรณ์ได้มีการแบ่งพื้นที่เขตรับผิดชอบให้แต่ละกลุ่มงานอย่างชัดเจน บริเวณพื้นที่รอบสำนักงาน มีสถานที่พักผ่อน บริเวณสนามหญ้าหน้าอาคารสำนักงาน มีต้นไม้ ดอกไม้ และผลไม้นานาชนิดให้ความร่มรื่น แก่บุคลากรในสำนักงานและกลุ่มเกษตรกรที่เข้ามาติดต่อประสานงาน มีบริเวณที่ทำงานที่มีความสะอาด มีอุณหภูมิเหมาะสม เกณฑ์สุขนิสัย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬได้จัดกิจกรรมออกกำลังกาย หลังเวลาเลิกงาน มีการจัดกิจกรรมกีฬาเชื่อมสัมพันธมิตร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่อเสริมความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ อนามัยสิ่งแวดล้อม เพื่อสุขอนามัย บุคลากรในสำนักงานทำความสะอาดหลังเลิกงาน วันละ 10 นาที ร่วมจัดกิจกรรมวันสงกรานต์รดน้ำดำหัวและขอพร ร่วมโครงการตรวจสุขภาพประจำปี 2566 ของจังหวัดบึงกาฬ